ครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับนี่วินาทีนี้นะครับ ก็เอาแม่คำแพงนะครับออกเดินนะครับออกเดินนะครับเป็นการช่วงเขานะครับออกเดินนะครับ นี่นาทีวัดใจนะครับ นาทีวัดวัดใจเลยนะครับผมให้แม่คำแพงนั้น ได้ออกฝึกออกมาเดินนะครับ นี่ โอ้โหไม่ยอมกินน้ำเลยนะครับ อ้วนมากนะครับแม่คำแพงนะครับ
แม่คำแพงยังไม่หิวนะครับ อาจกินกล้วย กินต้นกล้วยเยอะ ยังไม่
นี่ อาบน้ำเย็นสบายเลยนะครับ
เกรงนะครับวันแรก วันแรกด้วยนะที่แม่คำแพงเดิน
นี่ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเอาแม่คำแพงมาเดินนะครับออกเดินนะครับแม่แม่ แม่แม่ที่เข้ามาชมแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้กับทีมงานชาววัฒนธรรมของเรานะครับนี่วันนี้นะครับ ก็ นี่อดเดินแล้วนะครับผมแม่แม่ครับ
พี่เต้นให้ดูนะคะ
เออแม่คำแพงนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้นะครับ
อาบน้ำให้ใจเย็นๆนะครับแม่คำแพ็ง
อาบน้ำนะครับให้เย็นเย น
อืมไม่ได้ทำอะไรแม่คำแพงเด้อ
อากาศมาร้อนนะครับ
ก็อยากให้แม่คำแพงเนี่ยสบาย ได้ออกเดินกำลังกายนะ
นี่แม่คำแพง
คำแพงไม่ชอบคนเสียงดังค่ะ
ควากอฟนะครับเป็นโคคีแม่คำแพงนะครับ นี่รู้สึกว่าขานี่ซาซาหน่อยนะครับควากอฟครับ <laughs> ไม่ครับ
ใส่เอาง่ายหลัง อาจารย์เสีย
นี่นะครับ ทีมงานชาววัฒนธรรมของเรานะครับ
เปิดเดี๋ยวไป
นี่หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก็จะเป็น ผู้อาสาสมัครนะครับตัดน้ำให้กับแม่คำแพงนะครับ
ดี เยี่ยมเดียวะ
นี่นะครับอาจารย์มอสนะครับอาจารย์มอสอาจารย์มอสนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับอันนี้อาจารย์ไหลนะครับอาจารย์ไหลนี
สวัสดีครับ
่ ถ้ากล้องไม่อยู่กับมือนี่ ไม่ใช่อาจารย์ไหลนะครับ
ย่า
อื มกล้องต้องต้องติดมือตลอดนะครับอาจารย์ไหลนะครับ แล้วก็พี่ต้นนะครับพี่ต้นก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ คอยเช็ดดูสถานการณ์นะครับ นี่ให้แม่คำแพงนั้นได้ออกเดินนะครับ นี่ นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับของทีมงานชาววัฒนธรรมของเรานะครับนี่เออจาม เสียหวานหวานเลยนะครับผม สวัสดีจ้าเร็วแม่คำแพง เสียเร็ว นี่หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อนี่ห่างหายจาก ทีมงานของเรามานานนะครับไปธรรมะธรรมโมมานะครับ
ตอนนี้เอาออกเดินแล้วก็อาบน้ำด้วยนะครับแม่
โอ้โหเย็นสบายเลยนะครับผมแม่แม่ครับ
เพื่อให้ชุ่มฉ่ำเพื่อ คลายเครียด
ครับคลิปนี้นะครับก็
ให้กับแม่คำแพง
ไม่มีอะไรมากนะครับเอาแม่คำแพงนะครับออกเดิน จากใต้สะพานไม้กับแม่แม่ได้เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ขออนุญาตนะครับลาแม่แม่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ